สวัสดีครับเพียนท็อป ซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมวันนี้เราอยู่ นะครับกับรถ Honda นะครับ Civic FB คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ ครับผม นะฮะ ติดตั้งจอ Android ทู เค พร้อมกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคตัวท็อปนะ เป็นตัวแรมแปดนะครับ ตัวนี้นะฮะแปด หนึ่งสองแปดครับตัวนี้ Resolution สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย แท้ๆนะครับ ตัวนี้เป็น Android DECAR ไซส์จอ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นจอ ทู เค นะ ซี พี ยู พี ดี นะ ตัวนี้นะครับ มีอาการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ในอนาคตครับผมนะฮะ รับประกันถึง สอง ปีด้วยกัน นะครับ ลักษณะของตัวกล้องนะครับ ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆคันนะครับผม หลังจากที่เราเซตค่า calibrate เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ภาพที่ได้สวยมากๆครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะฮะ อันนี้เป็นมุมมองด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ตำแหน่งด้านหน้านะฮะ สวยงามเลยนะครับคันนี้ นะฮะ และยังโชว์นะครับ นะครับ ประตูเปิดปิดแบบเต็มระบบเลยนะครับคันนี้นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากๆครับ นะฮะเป็นไซส์จอตรงรุ่นนะครับ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ความพิเศษนะครับ หน้ากากเกรดหนาพิเศษนะครับ เข้ารูปเนียน สนิทเลยนะฮะ Civic FB นะครับคันนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบสี่ ครับผม หลังจากที่เราแชร์ Hotspot หรือว่าอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วเราก็เล่นความบันเทิงได้เลยครับผมนะฮะหรือว่าจะใส่ซิมก็ได้นะครับ ตัวนี้ คุณภาพของภาพแบบนี้เลยนะครับ ภาพสวยมากๆครับผม เป็นการทัชสกรีนที่ลื่นไหลที่สุดตั้งแต่เคยเล่นจอมานะฮะตัวนี้นะฮะ ลื่นไหลและไวมากครับตัวนี้นะฮะ ภาพสวยสุดๆเลยครับคุณผู้ชมนะฮะ ตัวกล้องบันทึกเองเนี่ยนะครับก็ยังพร้อมบันทึกเหตุการณ์สี่มุมมองและยัง สามารถเอามาดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ภาพสวยมากๆครับตัวนี้นะฮะเป็นจอ ทู เค นะฮะเนียนตามากๆครับผม อ่ะโอเคตัวนี้ยังสามารถแบ่งเล่นสองหน้าจอแบบลื่นไหล นะครับ เราเลือกเล่นแมปแผนที่นำทางและ YouTube ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อ่ะโอเคเทสระบบดู นะครับ ไม่มีตัดต่อนะเราไปกันแบบเรื่อยๆนะ นะครับ นำทางไปเชียงใหม่ นะครับระบบ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ประมวลผลอย่างไว นะครับ ตัวนี้เร็วมากๆครับผมนะฮะภาพชัดด้วยรับประกันถึง สอง ปีด้วยกันนะครับ Android DECAR นะครับ ต่อมาในส่วนของการใช้งานตัวทีวีออนไลน์นะครับ ตัวนี้ภาพชัดมากๆครับผมนะฮะทัชสกรีนแบบลื่นไหลเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกล้องรอบคันกันนะครับ ตัวนี้บันทึกออกมาได้แบบนี้ มุมมองเป็นแบบนี้ ภาพสวยแบบนี้อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เป็น feeling ในการใช้งานนะครับ สมจริงเลยนะครับ ก็บอกตำแหน่งนะครับ เป็นแบบ BirdEyeView นะฮะตำแหน่งทั้งหมดนะครับ ประมวลผลจากกล้อง สี่ ตัว แล้วก็โชว์มุมมองด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพไปด้านหน้านี่นะฮะโอ้โห สุดยอดครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ๆ นะครับ ในการใช้งานจอ Android พร้อมกล้องรอบคันดีๆ แบบนี้นะฮะตัวนี้ยังรองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ นี่นะฮะตัว Z-Link นะครับ หรือว่า C-Link นั่นเอง มีบลูทูธนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ตัวนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ ดี เอส พี ปรับแต่งเสียงครับ ตัวนี้มี อี คิว ปรับให้นะครับ ปรับ fader ปรับทำ time ทำอะไรนะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับผมลองมา test การใช้งานนะครับ ตัวนี้นะฮะ YouTube นะครับ ไวครับ นี่นะฮะกดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยนะครับ ภาพสวยมากอ่ะโอเค พร้อมเดินทางสบายๆเลยครับตัวนี้นะฮะลื่นไหลไวมากนะครับนี่ฮะกดตามมือเลยครับผมนะฮะไม่มีหน่วงนะฮะไม่มีกระตุกนะครับ และสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับสเปคจอ Android ดีๆ ไว้ใช้งานอยู่นะครับ เรามีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะครับ แต่ขออนุญาตแนะนำนะครับ เป็น Android DECAR นะครับ ตัวจบนะฮะใช้งานยาวๆคุ้มค่านะครับ เหมือนซื้อมือถือตัวท็อปนะฮะ happy แน่นอนนะครับผมได้ดีทั้งคุณภาพของภาพและคุณภาพของเสียงสวยๆแบบนี้เลยนะฮะโอเคแล้วก็นะครับร้านเราจะอยู่เส้นนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ อยู่ก่อนถึงแยกบิ๊กซีสองครับผมเส้นศูนย์ท่ารถนะครับ ประมาณนี้นะฮะเบอร์โทรติดต่อครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก ครับผมครับ